สวัสดีครับ พบกับแชท ToyTrick นะครับ คลิปนี้เจอกันนิดนึงนะครับอพอดีผมเพิ่งรีวิวตัว Optimus ไปนะครับ ตัว DLX ตัวร่างอัศวินตัวเนี้ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเอากดทางไหนนี่ทางนี้นะครับ ก็พอดีของเพิ่งเข้านะครับ แล้วมันเป็นปกติเลยเวลาผมรีวิวตัวไหนไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีเป็นคนมาถามที่เพจนะครับ ว่าตัวนี้เท่าไหร่ซื้อที่ไหนนะครับ บางทีก็ถามที่ตัวคลิปเลยนะครับ แล้วก็บางทีก็จะมาถามราคาที่เพจ ToyTrick นะครับ แต่ว่าในคลิปอ่ะผมจะบอกทุกคลิปเลยว่าผมได้จาก tktoyonline มา <laughs> เขาก็ยังจะมาถามที่ผมนะครับ เอาไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไหนๆมาถามแล้ว แล้วผมก็อธิบายไปก็เหมือนบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าคนที่ผมต้องทำคลิปให้ดูเนี่ยน่าจะเป็นเด็กนะครับ จริงๆก็มีมาถามกันเยอะนะครับ พวกราคาอะไรพวกนี้ผมบอกให้ไปถาม tktoyonline นะครับ ผมบอกว่าผมได้ P มา แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็มาถามผมก็บอกว่า P มาจาก tktoyonline นะครับเขาก็แบบดูงงๆ แล้วก็หายไปพักหนึ่งสักพักมีการเปลี่ยนการพิมพ์นะครับตัวนี้ตกลงเท่าไหร่ครับพิมพ์ดีเหมือนเป็นผู้ใหญ่เปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่มานะครับก็น่าจะเป็นคุณพ่อมากกว่านะครับผมก็บอกไปว่าตัวนี้มันราคามันประมาณ 7,000 กว่าคือ 8,000 เขาบอกว่าโอเคนะครับแล้วจ่ายเงินยังไง ผมบอกว่ามันต้อง pre นะ มันต้องรอสินค้านะครับเขาถาม pre เท่าไหร่ผมก็ไปถาม TK Toy Online <laughs> ก็บอกไปหมดแล้ว ผมก็เลยไปดูข้อมูลมานะครับ ก็มีมัดจำนะครับ ผมก็พิมพ์ไปบอกเขาบอกมัดจำ1,500เขาบอกว่าแล้วรอของกี่วัน ผมบอกรอเป็นปี <laughs> เขาก็บอกอ้าวแล้วไม่ใช่ไม่ได้มีของเลยเหรออะไรเงี้ยเขาบอกผมก็บอกเขาบอกว่ามันต้องเป็นการพรีออเดอร์นะครับ เพราะว่าของพวกนี้เขาสั่งตามจำนวนนะครับ ไม่ได้มีสต็อกหน้าร้านนะครับเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็อยากจะโทรมาคุย ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่สะดวกรับโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับก็ผมก็เลยทำคลิปนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์มันมาจากการที่เขาจะโทรมาหาผมนี่แหละนะครับ ผมก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะฮะผมก็ยกตัวอย่างที่เพจ TK Toy Online เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทาง TK Toy Online เปิด pre ขึ้นมานะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็เขาลงข้อมูลไว้นะครับ วันเปิด pre วันแรกเนี่ย 15 กุมภาพันธ์นะครับ นับดูนะผมเพิ่งได้สินค้าเมื่อวันที่ประมาณ 23 ได้มาเมื่อวันที่ 23 ธันวาวันศุกร์ช่วงเย็นๆนะครับ วันเสาร์ผมลงคลิปนะฮะก็เป็นการถ่ายคลิปที่โหเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าอยากจะลงให้ทันวันเสาร์นะครับก็ มันใช้เวลารอสินค้าประมาณ 9-10 เดือนนะ ถ้าเกิดผมนับนิ้วไม่ผิดจากกุมภามาธันวาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างนานนะครับมันเป็นลักษณะของการพรีออเดอร์อยู่แล้วนะครับพรีออเดอร์เนี่ยยิ่งเป็นงานของ THREEZERO เนี่ยค่อนข้างที่จะนานทาง TK Toy เนี่ยปกติจะมาเร็วนะครับทางงานของ THREEZERO เนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยเขามาช้ากว่าเพจอื่นประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับอันเนี้ยข้อมูลเนี้ยผมขอทาง TK Toy Online แล้วนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะรู้จักคุ้นเคยกับทาง TK Toy Online แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทาง TK Toy Online คือเพจที่เปิด pre ของขายของดีที่สุดนะไม่ใช่อันนี้คือผมสนิทกับเขานะครับผมก็เลยใช้เป็น TK Toy Online มันเป็นตัวอย่างนะครับก็ใครสะดวกเพจไหนก็ไปเลือกตามเพจที่สะดวกแล้วกันนะครับก็ยกตัวอย่างไปนะครับอย่างตัวนี้เขาเปิด pre นะครับก็จะบอกตรงนี้ก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นราคา pre อยู่ที่ประมาณ 7,700 ถึง 7,890 นะครับแล้วก็จะมีเป็น มัดจำ 1,500 นะครับไอ้ราคา 7,700 ถึงราคา 7,890 เนี่ยมันคือราคาเผื่อนะครับมันราคามันอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับอาจจะเป็น 7,800 ก็ได้หรือนะฮะหรืออาจจะเป็นราคา 7,750 ก็ได้นะครับเพราะว่าณวันที่เขาเปิดพรีเนี่ย15 กุมภาเนี่ยทางเพจนะเขาไม่มีทางรู้เลยว่าต้นทุนเขาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับทางจีนนะครับเขาจะเรียกเก็บเงินเป็นต้นทุนของเขาเนี่ยวันที่ทางจีนปล่อยสินค้านะครับเขาจะไม่ได้เรียกเก็บเงินณวันที่ไปจองสินค้าเลยนะครับอันนี้ไม่รู้นะเพจอื่นยังไงแต่ว่าทาง TK Toy เขาบอกผมมาอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของเขาผมขออนุญาตเขาแล้วนะอันนี้คือขอเปิดเผยนะครับจะผิดถูกอะไรยังไงไม่เป็นไรนะครับคืออาจจะมีผิดบ้างนะครับแต่ว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะครับมันก็จะมีเรทราคาอยู่นะครับ ถ้าวันที่เขาจ่ายเงินเนี่ยนะครับราคาไอ้ค่าเงินจีนนะครับมันแข็งมากเขาก็อาจจะต้องขายในราคา 7,890 แต่ว่าถ้าเกิดณวันที่เขาจ่ายเงินเนี่ยเรทเงินจีนมันอ่อนนะครับเขาก็อาจจะขายเป็นราคา 7,700 นะครับเพราะว่าต้นทุนเขามาไม่สูงเขาก็พยายามจะขายให้ราคามันลงมาในระดับที่เขาขายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของมัดจำเนี่ยก็คือใครที่ต้องการสินค้าตัวนี้นะครับก็ต้องมัดจำนะครับเป็นเงิน 1,500 บาทบางคนก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าทำไมต้องมัดจำด้วยนะครับทำไมโอ้โหรอสินค้าตั้ง10 เดือนต้องมัดจำ 1,500 อีกนะครับแล้วของมาต้องจ่ายอีกนะครับคือในส่วนของมัดจำเนี่ยต้องมองในมุมของร้านค้าด้วยนะครับเขาเปิดเนี่ยเต็มจำนวน100กล่องนะครับถ้าต้นทุนเขามา 7,000 สมมุตินะต้นทุนมา 7,000 100 กล่องเนี่ยเขาต้องแบกภาระถึง 700,000 นะครับถูกไหม 700,000 บาทนะครับสมมุตินะ สั่งมา100กล่องลูกค้าไม่เอาสัก50กล่องนะครับตายนะครับเงินไปจมอยู่เขาก็เลยต้องมีเป็นเงินมัดจำนะครับซึ่งจะไปหักลบกับต้นทุนนะครับเพื่อที่แบบลูกค้าไม่เอาเขาก็จะหักเป็นเงินที่เขาจะต้องมาเก็บสต็อกสินค้าไว้นะครับหรือว่าบางทีต้องขายในราคาที่ หักกับต้นทุนที่เป็นค่ามัดจำแล้วเพื่อให้สินค้ามันถูกลงเพื่อให้ปล่อยสินค้าได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมบอกเลยไม่มีใครปล่อยหรอก <laughs> ตอนนี้หากันให้ควักเลยตัว Optimus ตัวนี้นะอันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของการมัดจำเนี่ยถ้าเกิดไม่รับสินค้าเนี่ยเขาก็จะลงไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าเกิด มัดจำแล้วเนี่ยถึงเวลาสินค้ามานะครับไม่รับสินค้าหรือว่าเงียบนะครับเขาก็จะขออนุญาตเก็บมัดจำไว้ไม่คืนนะครับอันนี้เขาทำกันทุกเพจนะครับก็อันนี้เป็นปกตินะครับก็ต้องเข้าใจในส่วนของใจเข้าใจเรานะครับคือเขาก็เป็นคนออกเงินให้ก่อนแล้วเขาสั่งเงินสั่งของให้ก่อนเขาก็มีค่าใช้จ่ายอะไรของเขานะครับต้องมองใน2มุมนะครับในส่วนนี้ถ้าเกิดคนเข้าใจก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เขาไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้นะครับอย่างเป็นคนที่แบบมาซื้อของเล่นให้ลูกใหม่ๆเลยแบบเนี่ยเพิ่งซื้อครั้งแรกเนี่ยบอกเก็บ 1,500 รอ10 เดือนนะครับบางคนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เอาเลยนะครับส่วนใหญ่อยากได้สินค้าเลยทั้งนั้นแหละนะครับก็ ลองไปดูหน้าร้านนะครับที่เขามีสินค้าเลยแต่ว่าราคาคงไม่ใช่ราคานี้เพราะว่าผมเห็นราคาที่ไปลงตามห้างใหญ่กลางใจเมืองก็น่าจะเป็น 8,000 กว่า 8,500 8,800 อะไรพวกนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับเขามีค่าใช้จ่ายของเขานะครับราคามันก็เลยมีขยับไปบ้างอะไรแบบนั้นนะครับแต่ผมบอกเลยว่างาน THREEZERO เนี่ยนะครับมันใช้เวลาในการรอนานนะครับนานค่อนข้างนานเลยนะครับนี่10 เดือนนี่ถือว่าเร็วแล้วนะครับอย่างตัว Optimus ตัวพรีเมียมอันนั้นรู้สึกจะเป็นปีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ สินค้าเนี่ยที่รอเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าในการพรีออเดอร์นะมันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องใช้เวลานานแบบนี้นะครับอย่างตัวงานบางค่ายนะครับที่เขาเปิดพรีออเดอร์เนี่ยอย่างบางค่ายที่เขามีสินค้าพร้อมจำหน่ายเลยนะครับอย่างตัวนี้ผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวงาน CS01 นะครับ KO Frame Toy Optimus Primal นะครับราคา 1,500 ถึง 1,600 นะครับมัดจำ300 ราคาอิงเลทเงินวันปล่อยสินค้านะครับตัวนี้ผมพรีไว้นะครับแล้วก็ของมาเร็วมากนะครับแล้วตอนพรีเนี่ยก็วัดดวงเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณภาพของตัวงานจริงๆเนี่ยมันดีไหมนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งคือต้องวัดดวงเอานะครับเพราะว่าตัวรีวิวนะครับใน YouTube เนี่ยมันก็ผมโดยส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยพอของมาเร็วมากนะครับของมาเปิดพีเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นวันที่6ธันวามั้งนะครับแล้วมาวันที่ของมาวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนนะจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะจำได้ว่ามาเร็วอ่ะเนี่ยนะครับมาวันที่16ธันวาเองนะครับคือใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวนะครับและงานที่มาเนี่ยก็คืองานโอเคอ่ะสำหรับผมคือผมเก็บเลยนะครับผมทำสีเพิ่มทำอะไรไปผมก็เก็บเนี่ยแล้ววางไว้ที่ห้องที่ผมทำงานตัดต่อเลยนะครับส่วนใหญ่ของที่จะมาอยู่ในห้องนี้ได้คือของที่มันโอเคนะครับของที่ไม่โอเคส่วนใหญ่ขายต่อหมดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะบอกว่าการพรีออเดอร์เนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือบางทีงานบางตัวนะครับผลิตครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่ผลิตอีกเลยแล้วราคาอาจจะดีดอย่างตัวทาคิดะชินเกนนะครับของมูโชทอยเป็นไงนะครับตัวแดงทาคิดะราคาดีดโอ้โหนะครับราคาผมได้ราคาปกตินะครับแต่ว่าบางคนเขาไปซื้อราคา 7-8 พันก็มีนะครับมีมาบอกเหมือนกันนะครับบางทีข้อเสียในส่วนของการพรีบางทีนะครับราคาพรีแพงกว่าราคาหน้าร้านก็มีนะครับในส่วนของตัวที่ มันไม่ดีอย่างที่คิดนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับไออะไรประมาณนี้คือของเปิดพรีแล้วพอราคามาเนี่ยนะครับราคาพรีมาราคาหน้าร้านกลับถูกกว่าเพราะว่าบางทีตัวที่มาเนี่ยนะครับมันไม่นิยมหรือว่ากระแสมันตกไปดื้อๆเลยอะไรแบบนั้นก็มีนะครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียนะครับ ในส่วนของตัว Optimus ตัวนี้ DLX ตัวนี้นะครับก็ลองไปคุยดูนะครับได้ข่าวว่าจะเปิดพรีรอบ2แต่ว่าเรื่องระยะเวลาการรอผมไม่รู้นะว่าจะใช้เวลารอ10 เดือนแบบตัวแรกหรือเปล่านะครับให้ลองไปถาม tktoyonline ดูนะครับไม่ต้องมาถามที่ผมแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้คนเปิดพรีผมเป็นคนที่เอาสินค้ามารีวิวนะครับแล้วก็ผมก็ค่อนข้างจะ รู้จักกับทาง TK Toy นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันนะครับเดินทางจากทีมงานไปเนี่ยไม่เกิน 10 นาทีถึงแล้วนะครับผมก็เลยจะได้สินค้าเร็วเพราะของลงจากขนส่งที่เขามาส่งปุ๊บผมสามารถไปเอามาได้เลย ก็เลยจะมีของทาง TK Toyonline เยอะหน่อยนะครับคือของ Transformer ทุกตัวผมมาจาก TK Toyonline หมด ถ้าเป็นกันดั้มส่วนใหญ่จะมาจากกันดั้มสมิธถ้าเป็นกันดั้มจีนจะมาจากหน้าร้านบ้างจากเพจต่างๆบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูนะเอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของการพรีออเดอร์นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงลองถาม TK Toyonline ดูไม่ต้องมาถามที่ผมแล้วเพราะว่าผมไม่ใช่คนเปิดพรีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ